สวัสดีครับผมเปาพินโคนะครับวันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับอาหารปลาของทางพินโคนะครับว่ามีสูตรไหนบ้างนะครับเรามาด้วยทั้งหมดสองสูตรนะครับนั่นคือ P N Growth and Healthy นะครับมาด้วยสีดำนี่นะครับจะทำให้ปลาของคุณร่ำโตแบบมีคุณภาพนะครับแถมผิวขาวดีอีกด้วยนะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับคือ Color Booster and Skin นะครับสีทองถุงเด่นๆนี่นะครับจะช่วยทำให้ปลาของคุณสีแดงเด่นนะครับแล้วทุกเฉดสีนั้นดีอย่างมีคุณภาพนะครับแถมปลาขาวไม่เหลืองอีกด้วยนะครับสำหรับอาหารปลาทั้งสองสูตรนี้นะครับจะทำให้บ่อของคุณนะครับน้ำไม่ขุ่นน้ำไม่เขียวนะครับแล้วก็สีน้ำไม่เพี้ยนนะครับเพราะเวลาปลากินเข้าไปนะครับจะเคี่ยวออกมาเป็นเส้นนะครับไม่ฟุ้งกระจายทำให้คนที่เลี้ยงปลาชอบมานั่งให้อาหารปลามาเดินดูปลาน้ำดูใสดีนะครับมีความสุขในการเลี้ยงปลามากยิ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 พินโครวมเพจพินโคนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ อุดหนุนกันสิครับ